ส่วนคำว่าเรนูผู้ไทย มาจากการที่ประชาชนทั่วไป ในสมัยที่มีการคิดคำขวัญประจำจังหวัด รู้จักกับชาวผู้ไทย ที่โดยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในอำเภอเรณูนครมากกว่าชาติพันธุ์อื่นๆ จึงได้มีการหยิบยกมาอยู่ในคำขวัญ ส่วนคำว่าเรือไฟโสภา คือวัฒนธรรมที่มีการสืบทอดต่อกันมา เป็นประเพณีจากรุ่นสู่รุ่น กับความเชื่อในการบูชารอยพระพุทธบาท และเป็นการระลึกถึงพระคุณของแม่น้ำโขง เพื่อขอขมาลาโทษในช่วงเทศกาลออกพรรษา ส่วนคำว่า งามตาฝั่งโขง คือวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ตลอดความยาวริมฝั่งโขง ที่เราสามารถมองเห็นเป็นศิลปะอันงดงาม สร้างสรรค์ขึ้นมาจากธรรมชาติ ท่ามกลางวิถีชีวิตคนลุ่มแม่น้ำโขง กลายเป็นมนต์เสน่ห์ที่ใครได้มาสัมผัส ต้องเกิดความประทับใจและหลงไหลในความงดงาม ซึ่งต่อมามีสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วน ซึ่งเป็นการตอกย้ำความงามที่ทำให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสกับสิ่งอื่นๆ ในความหลากหลายของจังหวัดนครพนม ไม่ว่าจะเป็นธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรมอันโดดเด่น และถ้าใครได้มาจังหวัดนครพนม คงไม่พลาดกับการไปไหว้พระธาตุพนม ที่ปัจจุบันกำลังขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม เพราะเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ มีคุณค่าทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งยืนยันที่ปรากฏหลักฐานทางอารยธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณี ให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน จึงควรได้รับการปกป้องคุ้มครอง ตามอนุสัญญาว่าด้วยเรื่องมรดกโลก ด้วยเป็นสถานที่อันทรงคุณค่า และเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ ที่ทุกคนจะได้ร่วมกันชื่นชม และช่วยกันอนุรักษ์สืบต่อไป ให้อนุชนรุ่นหลัง ขณะที่นาคเป็นสัตว์ในตำนาน ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย ที่ชาวนครพนมตลอดจนคนในลุ่มแม่น้ำโขงเชื่อว่าเป็นสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่และอุดมสมบูรณ์ สามารถดลบันดาลให้เกิดธรรมชาติ คอยสร้างบ้านแปลงเมือง คอยปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ทำให้ทุกคนสมหวังดังที่ต้องการ จังหวัดนครพนมจึงได้จัดสร้างพญาศรีสัตตนาคราชขึ้นมา ด้วยทองเหลืองทั้งองค์ และในวันที่ 7 เดือน 7 ของทุกปี จะมีพิธีบวงสรวงเพื่อให้ทุกคนได้มากราบไหว้และขอพร โบสถ์นักบุญอันนาหนองแสง โบสถ์คริสต์ที่มีความเก่าแก่สวยงาม ที่ทุกคนได้ร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อเป็นศูนย์รวมในการประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์ และเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกัน ระหว่างคนหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็น ไทย ยวน เวียดนาม ลาว และจีน ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีความเก่าแก่และความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในสมัยสงครามอินโดจีน ภาพดอกไม้แห่งหัวใจ ที่ทำให้ประชาชนชาวไทยซาบซึ้งในพระจริยวัตรอันงดงามของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งทรงเสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมประสบนิกรภาคอีสานเป็นครั้งแรก และแม่เฒ่าตุ้มจันทนิต ได้ไปเฝ้ารอรับเสด็จ ซึ่งในครั้งนั้นไม่มีใครรู้ว่าทรงกระซิบคำใดกับแม่เฒ่า แต่แน่นอนว่า แม่เฒ่าไม่มีวันลืม เช่นเดียวกับที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงไม่ลืมราษฎร และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้ทรงมีพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป โดยประสบนิกรจังหวัดนครพนม ได้รับพระมหากรุณาธิคุณทำให้ได้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ผ่านโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จำนวน 20 หมู่บ้าน พื้นที่รวม 90,610 ไร่ นอกจากนี้พระองค์ท่านยังทรงสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม ทำการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พระราชทานสิ่งของแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดน ถวายภัตตาหารพระราชทานแด่พระสงฆ์สามเณรในการสอบบาลีสนามหลวงเป็นประจำทุกปี และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัทสกายอิมเมจเท็กซิสจำกัดที่ให้การสนับสนุนการแสดงโชว์ในครั้งนี้